สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ มาชมว่า กล่องที่ถือไว้เนี่ยคืออะไรนะครับ เป็นการแอบแกะกล่องต้นไม้ที่ภรรยาสั่งมานะครับ จะมาแอบแกะของเขาว่ากล่องที่เขาสั่งมาเนี่ยเป็นต้นอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ มาเริ่มเลยนะครับ <laughs> อย่าเสียงดังนะครับ มาเลยครับ มาดูกันว่าภรรยาของผมสั่งต้นอะไรมานะครับ โอ้ ว้าว อะไรเนี่ย ต้นอะไรครับนี่ ดูสิเขาห่อมา ดูนะครับ โอ้เพิ่งเคยเห็นนะครับ ตั้งแต่ สั่งซื้อต้นไม้นะครับ และมีคนส่งมาเนี่ย นี่เป็นการ ห่อที่เพิ่งเคยเห็นเลยนะครับ อะไรกันเนี่ย นะโอ้ยอยากรู้จังเลยนะครับ ว่ามันคืออะไรต้องแกะเลยนะครับ เรามาลองแกะกันเลย ก็จะมีการติดเทปกาวไว้ในส่วนนี้นะครับ แกะด้านบนนะครับ มีติดด้านล่างด้วยนะครับ แล้วเราก็ดึงส่วนด้านท้ายออกมา ปืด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  โอ้ อะไรเนี่ย อ๋อได้มาแล้วครับ นี่ครับ ต้นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นทางอโกนิมานะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไร ไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไรนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ หนึ่งต้นแล้วไปดูต้นต่อไปครับ พี่เขาคงจะแพ็คแบบนี้นะครับ ก็เสียบแบบนี้นะครับ แล้วก็อึ๊บออกมาโอ้โห เป็นการแพ็คที่เพิ่งเคยเห็นจริงๆนะครับ ไม่เคยเห็นจริงตั้งแต่สั่งต้นไม้มา ส่วนมากก็จะเป็นแบบห่อแบบ กระดาษ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับ เจ้าของ ที่ผมได้ซื้อมาไม่ใช่ที่ผมดิที่ภรรยาซื้อมาเนี่ย จะขอเขาว่าขออนุญาตแนะนำเฟซพี่เขาหน่อยนะครับ โอ้เป็นการแพ็คที่ดีมากๆเลย ฮึบนะครับต้นที่สองก็เป็นทางอโกนิมาครับ เป็นต้นอะไรครับ ผมก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรไม่มีชื่อบอกด้วยครับ ดูรากแล้วกันครับดูรากก่อน โอ้ อันนี้ก็คงจะเป็นการชำไว้นะครับรากออกมาเยอะเลยนะครับดูนะครับ ชำใส่อันเล็กๆขนาดนี้ นะครับ นี่ เป็นการ แบ่งปันนะครับแบ่งปันไอเดีย ในการแพ็คในการชำในการปลูกนะครับ อันนี้ของอโกนิมานะครับสองต้นแล้วไปดูอีกต้นดิต้นที่สามนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็อโกนิมานะครับอันนี้ผมน่าจะรู้ครับผมรู้เขาว่าเป็นอัญมณีสามสีครับอันนี้รู้จักครับต้นนี้อัญมณีสามสี นี่สามต้นแล้ว รากก็โอ้เยอะเหมือนเดิมนะครับ ก็มีแค่มะพร้าวสับนะครับ มะพร้าวสับแต่ไม่รู้ว่าผสม อะไรบ้าง แต่ที่เห็นคือมีส่วนผสมของมะพร้าวสับนะครับ สามละต้นสุดท้ายครับ สุดยอดการแพ็คเลยครับ ใช้คำว่า คิดได้ยังไงครับใช้คำว่าคิดได้ยังไงเนี่ย เจ๋งมากๆเลย ฮึบ มาแล้วครับต้นที่สี่ครับ อันนี้ ต้นอะไรนะดูรากครับโอ้รากเยอะมากเลยนะครับ ปลูกแบบนี้ โอ้ว้าวว้าวว้าว สุดยอดครับ ต้นนี้ ใบกว้างนะครับ ใบกว้างก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรลอง ถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ นี่ครับต้นไม้4ต้นรากแน่นกระถางกระจิ๋วหลิว เป็นการปลูก ที่คนอื่นหรือใครที่ทำมาแล้วนะครับ ก็น่าจะรู้ว่าวิธีการเขาทำยังไงบ้างแต่คนที่ยังไม่รู้อย่างผมเนี่ย ผมก็เพิ่งเคยเห็นการปลูกแบบใส่กระถางเล็กๆแบบนี้นะครับใส่มะพร้าวใส่ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวแล้วก็ไม่รู้ว่าวัสดุอื่นเป็นอะไรนะครับผสมดินด้วยไหม ผสมปุ๋ยอะไร เอาไปปลูกแช่น้ำไหมอะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยว ผมจะลองขึ้น เฟซนะครับขออนุญาตพี่ ที่ทำการ ที่ผมได้ซื้อต้นไม้นะครับสั่งต้นไม้มาจากพี่เขาเนี่ยว่า เฟซเขาชื่ออะไรนะครับ แล้วก็ ดูครับไอเดียในการแพ็คครับไอเดียในการปลูกนะครับในการชำอะโกนิมานะครับถ้า ใครสนใจก็ลองทักนะครับลองทักหา พี่ เจ้าของต้นไม้นะครับ ใครสนใจต้นไม้ต้นสวยๆทั้งนั้นนะครับราคาส่วนเรื่องราคาผมไม่รู้นะครับเพราะว่า ภรรยาผมสั่งมาวันนี้ผมแอบแกะกล่องต้นไม้เขานะครับ วันนี้ก็ นำไอเดียในการแพ็คนะครับนำไอเดียในการปลูก อโกนิมานะครับ ใครชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ